น้องครับข้อนี้ครับเขาบอกว่าน้ำหนักของนักเรียนห้องหนึ่งมีการแจกแจงแบบปกตินะโดยมีค่าเฉลี่ยเป็นห้าเท่า ของ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับเรารู้ความสัมพันธ์นิดนึงละ แล้วเขาก็บอกว่าความน่าจะเป็นที่นักเรียนคนหนึ่งจะมีน้ำหนักน้อยกว่าเท่านี้ เท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม อ่ะได้ข้อมูลมาละคราวนี้เขาถามว่าถ้าสุ่มนักเรียนห้องนี้มาหนึ่งคนแล้วความน่าจะเป็นที่นักเรียนคนนี้จะมีน้ำหนักอยู่ระหว่าง ห้าสิบสี่จุดห้า กับ ห้าสิบเก้าจุดห้า เป็นเท่าไหร่ นะครับถ้าอยากรู้ความน่าจะเป็นข้อนี้นะครับเราคงต้องใช้ตารางของค่า พื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานมาช่วยนะครับเป็นท่าปกติเลยของโจทย์แนวนี้นะครับไม่ได้น่ากลัวอะไรแต่สำคัญ การที่เราจะอยากรู้พื้นที่ใต้กราฟนะครับระหว่างสองน้ำหนักสองอันนี้ได้เนี่ยเราจะต้องแปลงมันเป็นค่า z ให้ได้ นะค่า z ก็คือข้อมูลค่าของข้อมูลนะครับอย่างเช่น ห้าสิบสี่จุดห้า หรือ ห้าสิบเก้าจุดห้า ลบด้วยค่าเฉลี่ยหารด้วย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องแก้หาค่าเฉลี่ยกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานให้ได้ก่อนแล้วที่เหลือจะง่ายมากนะครับเราลองมาดูกันว่ามันมีข้อมูลอะไรที่จะช่วยให้เราค้นหาค่าสองค่านี้ได้บ้าง เริ่มต้นเลยเขาบอกมาว่าค่าเฉลี่ยเป็นห้าเท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครับอันนี้ก็มาได้ครึ่งหนึ่งละมีสองตัวแปร หนึ่งสมการต้องหาอีกสมการหนึ่งมาช่วยนะครับก็คือข้อมูลตรงนี้นั่นเองนี่ ความน่าจะเป็นของนักเรียนคนหนึ่งที่จะมีน้ำหนักน้อยกว่านี้คือ ศูนย์จุดสามสาม นะความน่าจะเป็นน้อยกว่าเอ่อเท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม เนี่ยมันคือพื้นที่ใต้กราฟเส้นโค้งปกติมาตรฐานเลยถูกไหม ลองมาดูกันนะครับ ลองจินตนาการดูว่าเรามีเส้นโค้งปกติมาตรฐาน นะ อันนี้ ศูนย์ ตรงนี้ มีความน่าจะเป็นพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้เท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม อยากรู้จังเลยค่า z ตรงนี้คือค่าอะไรก็ให้กลับไปดู ในตารางข้างบนนี้นะครับมันมีตรงไหนไหมที่พื้นที่มันคือ ศูนย์จุดสามสาม นี่ตรงนี้ เห็นไหมอย่าไปสับสนกับตรงนี้เขาหลอกมา ศูนย์จุดสามสาม ตรงนี้สองอันมันเป็นค่า z ไม่ใช่พื้นที่นะครับความน่าจะเป็นเนี่ย มันคือพื้นที่ใต้กราฟนะครับเพราะฉะนั้น ค่า z ที่มันตรงกับที่แรงเงาเมื่อสักครู่นี้คือลบ ศูนย์จุดสี่สี่ นะเพราะฉะนั้นเรารู้ละค่า z ตรงนี้คือลบ ศูนย์จุดสี่สี่ ซึ่งเรารู้ว่าไอ้ค่าลบ ศูนย์จุดสี่สี่ เนี่ยมันตรงกับค่าของข้อมูลจริงก็คือ น้ำหนักนี่ไงบอกว่าน้ำหนักน้อยกว่า สี่สิบห้าจุดหก กิโลกรัมแสดงว่า ศูนย์จุดสี่สี่ เนี่ยมันแปลงมา จากน้ำหนัก จริง เท่ากับ สี่สิบห้าจุดหก เราก็จะได้ว่า สมการเนาะค่า z เท่ากับข้อมูลจริงลบด้วยค่าเฉลี่ยหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่า z คือศูนย์ลบ ศูนย์จุดสี่สี่ เท่ากับ สี่สิบห้าจุดหก ลบ ค่าเฉลี่ยหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแค่นี้ลองแก้สมการออกมานะครับอย่าลืมเรามีตรงนี้ช่วยอีกอันนึงนะลองย้าย ซิกมาไปด้านซ้ายก็จะได้ลบ ศูนย์จุดสี่สี่ ซิกมา เท่ากับ สี่สิบห้าจุดหก ลบด้วยค่าเฉลี่ยแต่ค่าเฉลี่ยมันคือห้า ของซิกมา ก็แทนที่เข้าไปแค่นี้เองก็จะเป็นสมการเดียวเหลือตัวแปรตัวเดียวสามารถหาออกมาได้นะครับย้ายห้าไปบวกอีกฝั่งหนึ่งจะได้ ห้าซิกมา ลบ ศูนย์จุดสี่สี่ ซิกมา เท่ากับ สี่สิบห้าจุดหก ลบกันออกมาด้านซ้ายจะได้ สี่จุดห้าหก ซิกมาเท่ากับ สี่สิบห้าจุดหก เพราะฉะนั้น ตรงนี้นิดเดียวเท่านั้น จะได้ว่าซิกมานั้นคือ สิบ นั่นเอง และค่าเฉลี่ยเป็น ห้า เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็จะได้ ห้าสิบ นะครับ คราวนี้จำไว้อ่ะ เบี่ยงเบนมาตรฐาน สิบ ค่าเฉลี่ย ห้าสิบ ย้อนกลับไปดูสิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาครับ อยากรู้จังเลย ความน่าจะเป็นที่นักเรียนคนหนึ่งจะอยู่ระหว่างสองค่านี้ ก็แปลงสองค่านี้เป็นค่า z ให้ได้ นะครับ ก็จะได้ แซด หนึ่ง นะก็คือ ห้าสิบสี่จุดห้า ลบ ค่าเฉลี่ยถูกไหมค่าเฉลี่ยคือ ห้าสิบ หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ สิบ จะได้ ศูนย์จุดสี่ห้า แซด สอง ทำคล้ายๆกันเลย ลองคิดดูนะครับ จะได้ ศูนย์จุดเก้าห้า เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้สุดท้ายแล้วนะครับ ต้องการจะหาพื้นที่ใต้กราฟนะ ปกติมาตรฐานที่อยู่ระหว่างค่า z ศูนย์จุดสี่ห้า กับ ศูนย์จุดเก้าห้า นี่ไงสองตัวนี้ เอาพื้นที่สองอันนี้มาลบกันเท่านั้นเอง นะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้าสาม นะครับ เอา ศูนย์จุดแปดสอง เนี่ยลบด้วย ศูนย์จุดหกเจ็ด ก็จะได้ ศูนย์จุดห้าห้าสาม เป็นช้อยสามนะครับ ข้อนี้